สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sofia เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะคะ วันนี้นะคะเฟียอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เฟียนะคะมีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับรุ่น Toyota altis นะคะ 1.8G นะคะ ปี 2014 นะคะ วันนี้นะคะเฟียจะมารีวิวนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ3เส้นแบบนี้เลยนะคะ ยาวๆไปเลยแบบนี้เลยนะคะ เส้นโครเมียมนะคะ ยาวมาจนถึง ขอบตรงนี้เลยนะคะ มาถึงไฟเลยนะ ในส่วนของไฟนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ เฉียวๆแบบนี้เลยนะคะ มา มีไฟตัดหมอกนะคะ มาให้ด้วยนะคะ สเกิร์ตหน้านะคะ สวยๆเลยนะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ 2กไก่ออ่าง 4657 กรุงเทพมหานครนะคะ สีขาวนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะยังว่างอยู่นะรีบมาจับจองกันได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ค้าขายนะคะ ออนไลน์ก็ขายค้าขายออนไลน์นะคะ ก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะ มีเพจ Facebook นะคะ Lazada Shopee นะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ เป็นพนักงานนะคะ ขับรถส่งอาหารนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ รับสด มีใบรับรองนะคะ ก็ออกได้นะคะ เกษตรกรนะคะ ข้าราชการนะคะ ออกได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านข้างกันนะคะ มาเริ่มกันที่ล้อรถเลยนะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ สีทูโทนแบบนี้นะคะ น็อต5รูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเฟียนะคะพามาชมในส่วนของซุ้มล้อนะคะ คันนี้นะคะ ซุ้มล้อเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ อาจจะมืดนิดหนึ่งนะคะ ให้ชมก่อนเนาะในส่วนของด้านข้างนะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ สีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีโครเมียมนะคะ ตัดตรงขอบประตูแบบนี้เลยนะคะ สวยงามเลยนะ มือเปิดนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะ ทั้งสีด้านเลยนะคะ หากลูกค้าอยากเข้ามาดูรถคันนี้นะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะ แจ้งว่ามาติดต่อเซลเฟียนะคะ เดี๋ยวเฟียจะออกมาต้อนรับเลยนะคะ ในส่วนของท้ายรถนะคะคิ้วฝากระโปรงหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Toyota นะคะ เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เครื่องนะคะ เครื่องจุด 8G นะคะ ตัวนี้นะคะก็ลูกค้านะคะสนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ หากใครสนใจก็ติดต่อเฟียมาได้เลยนะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็มีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะพามาชมในส่วนของภายในกัน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ เริ่มที่แผงประตูนะคะ แผงประตูนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดสีเทาเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ กระจกจะเป็นออโต้นะคะ คันนี้มีระบบ central lock มาให้ด้วยนะคะ ล็อกกระจกก็ได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Engine Start นะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 168,000 กว่าโลนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ ให้ชมนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งมาด้วยสีเทาเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ สวยงามเลยนะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดสีเทาเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์มาสวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ติด ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัดโครเมียมนะคะ เป็นสีน้ำตาลเนาะ คอนโซลตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัดโครเมียมนะคะ เครื่องเสียงนะคะ วิทยุ FM นะคะ CD นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะ คันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ฐานแบบขั้นบันไดนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะ สีดำทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ สะอาดเลยนะ ไม่มีรอยมาอะไรมาเลยนะคะ คันนี้นะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รถของเรานะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ กระจกอะไรเปิดได้ปกติเลยนะคะ ไฟเปิดได้นะคะ ไฟเปิดได้ปกตินะคะ ตรงกลางก็เปิดได้นะคะ เราเฟียนะคะ พามาชมในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีขนาดที่กว้างๆเลยนะคะ นั่งได้สบายๆเลยนะคะ ให้ชมนะคะ ภายในนะ เดิมๆเลยนะคะ หากลูกค้าอยากเข้ามาชมรถคันนี้มาลองขับนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อเฟียมาได้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็สามารถวิดีโอคอลกับเฟียได้นะคะ ชมรถกับเฟียได้นะคะ อยากดูคันไหนนะคะ แจ้งเฟียมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟียจะวิดีโอคอล เดี๋ยวเฟียจะวิดีโอคอลนะคะ พาลูกค้าชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าเนาะ มาดูในส่วนของเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.8 ลิตรนะคะ ให้ชมนะคะ เครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ มีจุดแต้มสีนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะ ให้ชมนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ น็อตเดิมๆ จุดเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ เรารับประกันนะคะ ในส่วนของบอดี้นะคะว่าของเราไม่เคยชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ติดปัญหาอะไรยังไงติดแบ็คลิสต์หรืออะไรก็ สอบถามเข้ามากันได้นะคะ ปรึกษาฟรีเลยนะคะ เพียงแอดไลน์เข้ามากันนะคะ ให้ชมนะคะ เดิมๆเลยนะ สภาพคือดีมากๆเลยนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เดิมๆเลยนะ ทางเรานะคะมีบริการนะคะ ตรวจเช็ค ระยะซ่อมช่วงล่างนะคะ แล้วก็แบบมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเฟยจะแถมบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้เป็นระยะเวลา 1 ปีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าดำเนินการนะคะ เดี๋ยวเฟยก็จะลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟียต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ